เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับตัวเกมก็ได้ทำการอัพ patch หนึ่งจุดหนึ่ง กันมาแล้วใช่ไหมครับ ทางตัวเกมนะครับได้ทำการเพิ่มกิจกรรมใหม่และตัวละครประจำ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่มาตัวแรกนั่นก็คือตัวมาลาเนีย ซึ่งใน part นี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่มีการอัปเดต และก็ของแจกอย่างอื่น ว่ามีอะไรที่แจกให้กับเราบ้างที่เป็นผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนั่นเอง แต่ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวละครอัปเดตใหม่ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง กันก่อนละกันนะครับตอนนี้ครับตัวละครได้ทำการอัปเดตใหม่ในให้ในตู้ summon นะฮะในตู้อีเวนต์นี่ก็คือตัวละครเมลาเนียที่มีความสามารถในการขโมย gauge ของฝั่งตรงข้ามระยะเวลาตู้นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วันโดยประมาณนะครับซึ่งบอกเลยครับหลังจากจบตู้เมลาเนียเนี่ยอาจจะมีตู้ตัวละครใหม่เข้ามาซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็น patch หนึ่งจุดสอง หรือเปล่าซึ่งตัวผมนะครับจะขอยังไม่ทำการสุ่มตู้เมลาเนียนะเพราะว่าใน patch หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันจะมีตัวละครที่เป็น ดี พี เอส ของสายพิษซึ่งมันจะ combo กับเซอร์ทวีได้ดีมากๆ ผมก็จะทำการรอตัวละครตัวนั้นให้อัปเดตเข้ามาก่อน แล้วก็จะค่อยสุ่มใน patch หนึ่งจุดสอง ส่วนในอีก ไอ ดี หนึ่งครับ เราจะทำการสุ่มแล้วก็มารีวิวความสามารถของตัวละครเมลาเนียว่ามีความสามารถในการเล่นเก่งและโกงในรูปแบบไหนกันบ้าง ในส่วนของตัวละคร ห้า ดาวที่มีการเพิ่ม rate มานะครับ ก็จะมีของบอลลูนปาร์ตี้แล้วก็สวีทฮาร์ทนะครับ ก็คือจะเป็น สอง ตัวนี้ใครที่กำลังมองหาน้องบอลลูนปาร์ตี้ซึ่งสามารถสุ่มหาได้ในตู้เมลาเนียได้เลยนะทุกคน ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับก็จะเป็นตู้ ห้า ดาวไอ้หกดาวตัวเก่าที่เราต้องการนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถนำไปเล่น combo กับทีมสายเวทได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งระยะเวลาตู้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับ ซึ่งระยะเวลาของ สอง ตู้เนี่ยจะไม่เท่ากัน ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าในตู้ rate up ของตัวนี้จะมีตัวละครใหม่อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร ห้า ดาวที่ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ความสามารถในส่วนไหนนะครับสำหรับตัวคลิกนะ อันนี้ก็จะเป็น สอง ตู้ที่มีการเพิ่มใหม่เข้ามานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้ถาวรปกติของเราเลยนะครับสำหรับใครอยากจะเลือกสุ่มตู้ไหน สามารถเลือกสุ่มกันได้เลยนะครับ อย่างต่อมาครับนั่นคือในส่วนของร้านค้าที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งหลักๆที่ผมดูก็จะมีของใหม่มาขายบ้างบางส่วน แล้วก็จะมีของในส่วนของการตกแต่งบ้านนะครับ หรือว่าตกแต่งสวนสำหรับใครที่สายตกแต่ง ก็จะมีพวกเมืองต่างๆ เพิ่มขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าสวนของเราเนี่ยดูมีอะไรที่แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าพวกธีมของ park นั่นเอง ใครที่เป็นสายตกแต่งนี่ครับก็ไม่ควรพลาดในส่วนนี้ไปเลยนี่จะเป็น สอง อย่างที่อัปเดตเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ อย่างต่อไปครับที่มีการอัปเดตขึ้นมาเพิ่มเติมนั่นคือกิจกรรมใหม่นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมใหม่ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ energy ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เพชรที่เราสามารถได้รับมาเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆสามารถซื้อพลังงานต่อวันได้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อพลังงานนะครับผมแนะนำว่าซื้อพลังงานวันละ สอง ครั้งต่อวัน ซึ่ง สอง ครั้งต่อวันเนี่ยจะเพียงพอต่อการร่วมกิจกรรมจนจบระยะเวลากิจกรรม หนึ่ง เดือน ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า ซื้อพลังงานแค่สองครั้งจะไม่สามารถจบกิจกรรมได้นะครับ สามารถจบกิจกรรมได้ก่อนระยะเวลากิจกรรมจบอีกนะครับ เท่าที่เราดูมา ซึ่งในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Story Mode นะครับ ที่เราสามารถลงไป ซึ่งในส่วนนี้เราจะต้องใช้พลังงานในการลงทั้งหมด สิบสอง หน่วย ได้มาทั้งหมด หกสิบ เพชร แล้วก็ได้เหรียญนี้มาครับ ซึ่งเหรียญนี้เราจะเอาไว้แลกของในหน้าต่างของกิจกรรมนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนะครับ ผมพาทุกคนนะครับไปดูในส่วนของของรางวัลกันก่อนละกัน ซึ่งของรางวัลนะครับก็จะมีในส่วนของ ไซคิวนะครับของ Swift Heart ซึ่งไซคิวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นความสามารถในรูปแบบไหนนะ อย่างต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ กาชานะครับ สอง เม็ดนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นไซคิวเหมือนกัน แล้วก็สมุด ในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ของอื่นๆ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อพลังงานวันละสองครั้งสามารถแลกของรางวัลทั้งหมดในหน้าต่างเนี้ยได้ทั้งหมดเลยในระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ คือซื้อวันละสองครั้งแลกได้ครบแน่นอน เพราะแต่ละชิ้นคือส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของทรัพยากรซะมากกว่า แล้วก็จะมี พวกของ limited อื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ของตกแต่งบ้านก็มีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ นี่ กิจกรรมนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายครับ ก็คือการที่เราเอาตัวละครของเราเนี่ยออกไปจากห้องนี้ให้ได้ โดยการบังคับไป กดดันปุ๊บ ดันเข้าไปแล้วก็ออกไปครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถผ่านภารกิจไปได้แล้ว การที่จะปลดเนื้อเรื่องในการลงด่านต่อไปเนี่ย เพื่อนๆจะต้องดันให้ถึง หนึ่งขีดห้า นะครับ ซึ่งเวลาเราทำพวกเนี้ยคุณก็จะได้รับของรางวัลได้รับเพชรมา ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมเนี้ยแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะ สำหรับใครที่อยากจะดองไว้รอสุ่มในแพท หนึ่งจุดสอง ผมมองว่าคุ้มมากๆเลยครับ ส่วนนี้เราเราก็จะดันไป ปึ๊บ เหมือนว่าอยาก อยากให้โดนจับได้นะ อ่า ผมพลาดแล้ว เดี๋ยวนะ รีใหม่ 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 เมื่อกี้ผม ผมดันเตลิดไปหน่อย โอเค ผมก็จะดันไป นี่ ลงไป ลงด้านล่าง ห้ามโดนไฟนะเนี่ย เหมือนว่าห้ามโดนแสง แล้วก็รอให้ไฟหันไปทางด้านอื่นก่อน ปึ๊บ พอดันครบแล้วเราก็ได้ลาออกไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะ perfect สามารถ reset ทางด้านขวาได้นะ ถ้าใครแบบว่า พลาดไปแล้วนะครับ นี่เวลาเราผ่านก็ได้รับของรางวัลนี่โห ของดีอยู่นะ ทรัพยากรส่วนใหญ่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค เรารับไป ไปเราก็จะดัน บทนี้ต่อ ซึ่งบทนี้ต้องดันเนี้ยให้ไปชนตรงนี้ น่าจะต้องดันอ้อมนะ ดันอ้อมมา ไม่ ไม่น่าจะ perfect แล้วทุกคน ผมโดนเห็น โอเค แล้วเราก็ดันออกไป ลงล่าง ดันขึ้นบน ไปขวา แล้วก็ไปซ้าย ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหกับโดนกับโดน นี่ ก็พยายามทำให้ติด perfect ได้ก็จะดีมากๆครับ พอเราผ่านสี่แล้วต่อไปห้าเพื่อ unlock โหมดต่อไป ซึ่งในโหมดนี้อ๋อเราต้องเอามาบังแสง อุ้ยง่าย เราก็แค่ ดันนี้ให้ไปตรงนี้แค่นั้นเองไอ้นี้ง่าย สงสัยผมน่าจะต้องไปเคลียร์บทสี่ใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อเอา perfect นะ นี่พอเราเคลียร์บทห้าเสร็จปุ๊บ นะครับไอ้ก็จะเป็นของกิจกรรมการ unlock อันนี้ครับเราต้องผ่าน ที อาร์ ซี ห้า นะครับถึงจะ unlock ในส่วนนี้น่าจะเป็นในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับ Story Mode ก็สามารถลงไปได้เหมือนกันก็จะเป็นการจัดทีมเข้าไปสู้ในด่านต่างๆเราก็จะ skip ไปใครที่เป็นสายอ่าน story ก็สามารถมาอ่าน story ในส่วนนี้ได้เหมือนกันนะครับ ทีมที่ใช้เพื่อนๆก็สามารถใช้ทีมหลักของเพื่อนๆได้เลยนะครับเพราะในเนื้อหาของตรงเนี้ย มันไม่ได้ยากมากครับค่อนข้างที่จะง่ายเลยก็ว่าได้ ก็ debuff ติดแล้วก็โจมตีปกติได้เลย ปึ้งแล้วก็ยิงหืม ง่าย มันเป็น story ง่ายเอาจริงนะกิจกรรมเนี้ยคือสามารถเล่นจบได้แค่วันเดียวนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ เคลียร์ของรางวัลเพื่อเอาของเฉยๆ ได้รับเพชรมาหกสิบเม็ดนะครับแล้วก็เหรียญอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ นี่ก็จะมีอะไรให้อ่านเยอะแยะเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นของรางวัลนะครับในการเคลียร์ซึ่งในส่วนนี้ครับเห็นไหมจะมี ที อาร์ ซี สี่ เนาะ Story เราต้องเคลียร์ห้าก่อนถึงจะสามารถ unlock ส่วนต่างๆก็จะมียันไปเรื่อยๆครับ ความยากแล้วเราก็จะเป็นเหรียญให้เราได้รับเห็นไหมทางซ้ายซึ่งของกิจกรรมอะเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆร่วมกิจกรรมทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามดัน story ทั้งหมดได้นี่ก็ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับของแจกเยอะมากๆแล้วก็ได้รับเพจไว้สุ่มในตู้ต่อไปเยอะพอสมควรซึ่งใน ไอ ดี นี้นะผมจะทำการดองกาชาไว้รอตู้ตัวละครที่จะมีการอัปเดตใน patch หนึ่งจุดสอง นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะในส่วน part นี้ผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ